ช่วงอร่อยติดปากครับเดี๋ยวจะพาไปกินขนมเจ้าดังนะฮะก็คือขนมครกนะฮะแต่ว่าพ่อค้าที่ขายขนมครกเขาบอกแบบนี้ฮะถ้าวันไหนเนี่ยแต่งตัวไม่หล่อเสื้อผ้าหน้าผมไม่เป๊ะนะ
อืม เออ ชอบ หรือยังไง
ไม่ออกมาขาย
ไม่ขายเลยเหรอ
เสื้อต้องเป๊ะผมต้องได้อ่ะไปดูซิหน้าตาจะเป็นยังไงและจะขายดีหรือเปล่านะครับไปรู้จักพ่อค้าขายขนมครกคนหล่อฮะชื่อว่าพี่จันนะสุภาพรัตน์ครับ
โอ้โห เออหล่อจริง
เป็นชาวจังหวัดเชียงรายดูดิใส่สูทสูทไม่มีเสื้อเชิ้ตยาว
ใส่ ใส่เชิ้ตผูกไทเออ
ผูกไทแบบนี้ฮะตอนแรกเรานึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือเปล่านะไม่ใช่นะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นพ่อค้าขายขนมครกนะขายบนรถพ่วงฮะตะเวนขายในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นคนเชียงรายแต่มาค้าขายอยู่ที่ชลบุรีนะครับแล้วก็ดูการแต่งตัวเป็นไงฮะน้องเอ๋ยฮะ
อืม แหมหล่อจริง
มันสะดุดตาเหมือนหนุ่มออฟฟิศนะฮะยังไงไม่มีผิดนะครับซึ่งก็ทำให้แตกต่างจากพ่อค้าขายขนมครกท่านอื่นๆนะครับส่วนรสชาติอันนี้การแต่งตัวนี้หล่อแล้วนะฮะ
มีรสอะไรบ้างอยากรู้
รสชาติเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายไส้นะฮะตั้งแต่รสต้นหอมดั้งเดิมนะฮะนี่แล้วก็จะมีทั้งไส้เผือกไส้ฟักทองไส้ข้าวโพดอันนี้คือ นี่พร้อมเสิร์ฟละพร้อมเสิร์ฟละพร้อมเสิร์ฟนะแล้วก็ยังมีไส้มันม่วงมีไส้ฝอยทองอันนี้ข้าวโพดก็มีนะฮะราคานะขายอยู่ที่ถาดละ40
อ่าค่ะ
บาทมีทั้งหมด14 คู่ด้วยกันนะครับที่มาที่ไปฮะก่อนที่จะมาขายขนมครกฮะเดิมทีเป็นผู้ช่วยกุ๊กครับอยู่ที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่พัทยาครับตัดสินใจลาออกมาขายขนมครกนะฮะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นหนุ่มสาวโรงงานในพื้นที่รวมไปถึงชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับด้วยบุคลิกร่าเริงแจ่มใสพูดคุยเก่งก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจจนขายดิบขายดีฮะวันไหนบางครั้งรีบออกมาจากบ้านน้องเอ๋ยใส่เชิ้ตยาวแล้วลืมไท
อืม ยังไง ไม่ได้เหรอ
โดนทักไทไปไหนไทไปไหนไม่หลอกกลับไปใหม่ก่อนแล้วค่อยมาขายนะฮะ
อ๋อ โอ้โห
นี่แหละฮะก็เลยทำให้แบบหลายคนก็ชื่นชอบทั้งวิธีการแต่งตัวก็ดีรวมไปถึงรสชาตินะครับแล้วบอกแบบนี้นะขายขนมครกหลากหลายไส้นี้นะฮะมีรายได้นะครับคุณผู้ชมฮะไม่ต่ำกว่าวันละ 2,500 บาท
โอ้โหรายได้ดีนะ
แล้วก็ปลดหนี้นะฮะผ่อนทาวน์เฮาส์ราคา2
เออ
ล้านบาทได้จนหมดแล้วนะครับน้องเอ๋ย
โอ้โหเก่ง
สนใจนะฮะไปอุดหนุนกันได้นะครับขายอยู่แถวหน้าโรงงานไลออนเครือสหพัฒน์ครับในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีฮะวันหนึ่งฮะแต่งตัวหล่อไปขาย2รอบนะฮะรอบเช้าตี 5ถึง 11 โมงเช้ารอบบ่ายบ่าย 2ถึง 6 โมงเย็นฮะ
โอ้โห นี่เปิดเป็นรอบๆด้วยนะลองเป็นเฝ้าก็ได้
เห็นไหมขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีด้วยเก่งด้วยอ่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ